แต่ก็หมายถึงว่าก็แล้วแต่แม่ด้วยนะครับถ้าเขาไปเข้ากับแม่ที่แบบไม่นั่นลูกก็ขนแน่นก็มีเยอะแยะไปเหมือนกัน แต่อันนี้ เน้นโครงสร้างกับสี
อืม
ใส่ไปในแม่ แม่บางตัวมาแบบขายาวเก้งก้างเลยนะเขาก็แก้ ออกมาเหมือนพ่อเขาเลย
ดูหลายตัวบางตัวหน้าสวยแต่ว่าขาเขายาวไงเราก็แบบ นี่มันขามันเล็กอยู่แล้วถ้ายาวมานี่แบบไม่ได้เลย
อืม <laughs>
เอาคนนี้ดีกว่า
ครับ
อยู่ไม่ไกลด้วย
ใกล้ๆด้วยใช่
มีพ่อพันธุ์กี่ตัวคะเนี่ย
มีตัวเดียวครับเคยมีสองตัวแล้วแบบ มันมีปัญหาเรื่องเสียงความอ่อนแย่งกันทะเลาะกัน
นอกนั้นตัวเมียหมดเลย
ใช่ก็ผมก็เลยใช้ตัวผู้ตัวเดียวแล้วก็ แล้วก็อย่างตัวผู้ผมก็เอาอยู่ด้วยครับมันครอบคลุมเป็นข้อสีอะ
อืม
ผมก็จะเน้นไปทางสีช็อก
มีกี่ตัวคะเนี่ย
ในบ้านมีประมาณ6-7 ตัวครับแล้วก็อยู่ต่างจังหวัดอีกส่วนหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ
อะไรที่มันที่ใกล้คลอดแล้วก็รอส่งก็เข้ามากรุงเทพ
อ๋อ
ตรงนี้มันเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ดีอะเนาะ เวลาเราจะส่งเครื่องบินเครื่องอะไรก็ส่งง่ายๆคนมาดู
<laughs> ตอนแรกก็ว่าจะย้ายไปอยู่ลำปาง
อ๋อ
คิดไปคิดมาก็แบบ ก็อย่างว่าลูกค้ามันก็อยู่โซนนี้กันหมด
นะครับของคน ใช่ เราได้เปรียบเรื่อง เขาเรียกอะไรพิกัด
ใช่ค่ะ
ถ้าตามหลักของการทำธุรกิจแล้วครับ ใกล้วัตถุดิบใกล้การส่งขนส่ง เป็นต่อกับ
ไม่ต้องมองยาย
เป็นต่อกับฟาร์มต่างจังหวัดเยอะครับ
ใช่ค่ะ
อืมพร้อมมากๆครับ
พร้อมแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ ยังไม่เคยใช่ไหมครับเนี่ย
ยังค่ะขอ โอ้โห
<laughs>
ไม่ได้ไง
โอเคครับอีกนิดนึงนะลูกนะ
อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งลูก
เอาให้หมดนะลูก ตกใจกลัวเคยโดนแมงกัดเหมือนกัน
โอ้
<laughs> เรียบร้อยครับ
เสร็จแล้วค่ะลูก
อืม
อ่ะจับไว้ก่อน
ก่อนใช่ครับ